พ่อเพิ่งกลับมาจากถ่ายละครทันเวลามายงชิดมาส่ง เก็บจากสวนวันนี้สดๆร้อนๆ
โอ้โหเหลืองๆสวยๆงั้นเลยอะ
แบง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 
โอ้ยดูดีอะพ่อ
แบงแบง
กี่โลอะพ่อเอ้ย
เจ็ดร้อยโล
วางได้เลยวางได้เลยครับ
โอ้ยโอ้โหแม่ สามเก้าถ้วน
พรุ่งนี้มีออเดอร์ประมาณหนึ่งร้อยกล่องส่งต่างจังหวัดรถไปรษณีย์จะมารับเก้าโมงเช้า
อุ้ยจริงเหรอ
ตอนนี้เนี่ยประมาณห้าทุ่มกว่าๆ
ห้าทุ่ม พ่อ
จ๋า
อะไรอะ
พ่อกำลังพ่อเพิ่งกลับมาจากถ่ายละคร
ครับ
ทันเวลามายงชิดมาส่ง เก็บจากสวนวันนี้สดๆร้อนๆ
ทั้งคันเนี่ยนะทั้งกระบะเนี่ยนะ
Yes sir สามสิบห้าตะกร้าตะกร้าละยี่สิบโล
โอ้
ก็เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่า ปีนี้ก็ได้มาเยอะนี่เพิ่งรอบสองแล้วก็น่าจะหมดละ ปีนี้ได้แค่สองรอบ
เย้สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่มาจากจันทร์หรือมาจากตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเอาดี
ตลาดไทย
ตลาดไทย
ๆตลาดไทย เฮ้ยคือเดี๋ยวนะแม่แม่อธิบายนิดนึงสิว่ายังไง
ว่า มายงชิดรอบสุดท้ายละ
อ่า
เพราะว่าเขาจะไปทำทุเรียนกันละ คือจริงๆอ่ะมันยังมีอยู่เยอะ แต่เราเอามาแค่นี้เท่าที่กำลังเราจะขายได้
อ่า อ่า อ่า
เนื่องจากว่า ชาวสวนเนี่ยมายงชิดด้วยความที่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่พอดีแม่ตกแสงเดี๋ยวชาวเน็ตด่าลุง อ่ะตกเหมือนเดิมแล้วอ่ะช่างมันแล้วกัน
ปีนี้มายงชิดมันล่า
อืม
ทุเรียนก็ล่า แต่ว่าทีเนี้ยชาวสวนอ่ะเขาก็ต้องการแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะคว่ำมายงชิดละ
ฮะคว่ำ
เขาเรียกว่าเหมามืดก็คือเหมา
เหมามืดสับใหม่อีกแล้ว
อ่ะมันก็เหมือนทุเรียนก็คือการคว่ำหนามใช่ไหมให้เขามาตัดแล้วเอาไปทั้งสวนเลย
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า
แต่อันเนี้ยคือเหมามืดให้คนมาเอาไปเลย หมายถึงว่าให้พ่อค้ามาเก็บแล้วเอาไปเลย
อ่า
โดยที่เขาไม่ต้องใช้คนงานของเขาในการเก็บเอง
อ๋อ
อ่าแต่ล็อตเนี้ยแอนไปขอคนงานเก็บให้เราก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราค่อยให้เขามาเหมามืดไปทั้งสวนเลย เพื่อที่จะไปทำทุเรียนแล้ว อ่า
อ๋อ อ๋อแต่แอนก็ก็เหมือนเหมือนคัดมาแล้วป่ะอันเนี้ย
อันนี้คัดมาแล้วอันนี้คัดมาแล้วเราใช้คนงานคัด
อันนี้คัดมาแล้ว อ่า
เนื่องจากว่าของเราอะ pre-order ไว้แล้วเราจะรู้ว่าลูกสวยเราปล่อยไหน
อ่า อ่า
อ่า คืออันนี้คือมีลูกค้าจองแล้ว
อ๋อเหรอทั้งคันเนี่ยนะ
อ่า ใช่ เกือบเกือบที่สำคัญนะคือพ่อเพิ่งถ่ายละครเสร็จขณะ
อ้าวมา
บึงกลับมาเลย
ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งไหนโชว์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 นาฬิกาสี่ทุ่มครึ่งเออโอเค
พ่อ โชว์นี่นาฬิกา โรเล็กรุ่นปาเตะ พ่อเพิ่งกลับมา แต่พ่อบอกว่าไม่อยากให้แม่ขนของหนักเยอะ
อ่า อ่า
ก็เลย
อุ้ยเขารักเขาเขาห่วงของเขา
ดูดี
อ่ะไป
ไหนขอแง้มดูหน่อยอะพี่เอ็กซ์โอ้โหเหลืองๆสวยๆงั้นเลยอะ
แบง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 
โอ้ยดูดีอะพ่อ
แบงแบงมีใหญ่กว่านี้อีกเน่เน่เน่
ไหนขอแบบทาบในมือลุงหน่อยได้ไหม โอ้โห
เนี่ยมันยังไม่ลืมต้นดีเพิ่งตัดมาคือหัวมันยังมีความเขียวอยู่พักไว้สักคืนหนึ่งพรุ่งนี้เริ่มทำการถ้าเกิดจัดเป็นลูกก็จัดเป็นลูกอันไหน ที่พอสุกพร้อมกินเราก็จะฝาน
อืม
แล้วก็แล้วก็คว้าน
อืม
นอกจากต้องระวังมะยงชิดแล้วต้องระวังพื้นกำแพงของพ่อด้วย
แหมเมื่อกี้เขาออกตัวเลยนะ ไอเราก็เก่งเลยแหละ โอ้ยโอ้โหแม่ สามเก้าทวน
อันนี้ต้องผึ่งเลยนะคะ มันเปียกนะคะ
อ๋อแยกแยกโซนเออ
เกิดอะไรขึ้นแม่ มันเปียกเหรอ
ระหว่างทางมามันโดนฝนนิดหน่อยพอมีน้ำไปเกาะใช่ไหมมันก็จะเข้าไปทำแบบเข้าไปตามร่องที่กิ่งมันขูดผิวมะยงชิดอะสมมุติว่า
อืม อืม
ผิวมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลุงเวลาเก็บอะบางทีมันจะโดนกิ่งนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วถ้าน้ำอะมันเข้าไปตามร่องเนี้ย
อืม อืม
มันจะทำให้เน่าพอมันเน่าเสร็จปั๊บมันจะราม
อ๋อเหรอ
ลามทุกลูกเนี่ยเห็นไหมมีลูกค้าคนหนึ่งถามว่า มะยงชิดที่เอามาแพ็คใส่กล่องมีก้านหรือว่าลูกร่วงคะลูกร่วงเราไม่ส่งอยู่แล้วคัดส่งนะลุงเราก็จะตัดชึบ
อ่าฮะ
ตัดชึบตรงนี้ให้มันเหลือแค่นี้
อ๋อเพื่อให้มันไม่ใช่ชุดที่ร่วงจากต้นถ้าถ้าร่วงจากต้นเนี่ยมันจะไม่เห็นแม้ก็
ใช่ ไม่มีทางใช่
อ่า
ใครที่เป็นแฟนบักโพนะคะทุกคนจะทราบว่าห้องนี้ราคากี่ล้าน
จริงๆเราไม่ควรถ่ายนะเนี่ย
แต่ด้วยความที่ห้องนี้มันมีแอร์
อ่าแล้วมันก็มีพื้นที่ในการปฏิบัติงานนะเออเออ
ถูกต้อง แล้วก็คือความหมายก็คือทุกคนก็มานั่งทำกันในห้องนี้ใช่ไหม
อ่า
นอกจากทำอันนี้แล้วเสร็จปั๊บทุกคนก็เหมือนหาเงินพ่อบังคับให้หาเงินอะมาจ่ายค่าห้องครัว
อ่า
พ่อบังคับว่าเฮ้ยทุกคนในบริษัทต้องช่วยกันทำงานหาเงินจ่ายค่าห้องครัวนี่นี่ลุงดู นี่ลุงถามว่าทำไมถึงสวย
อืม
นี่ก็คือคำว่าสวยเนี่ย ก็คือลูกมันเห็นไหมลุง
อืม
ลูกมันจะสวยแล้วถ้าลายเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเขียนลายอ่ะอันนี้ลายเล็กอันนี้
ลายเล็กเป็นที่รู้กัน
อ่ะลายเล็กก็คือเปิดมาคือตกเกตอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่าเออดูรู้เลยว่ะ
อ่า อ่าเราก็
เออก็จริงนะ
เราก็จะเอาชนิดนี้มาทำรอยแก้วหลังจากที่ลุงอ่ะได้ ทำ TikTok ลงเกี่ยวกับกะปิ
ปิ
อยากจะบอกว่า กะปิยังมาไม่ทันถึงกรุงเทพเลยนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วออเดอร์หมดแล้วอ๋อนี่ของกะปิ
อันนี้ ใช่อันนี้คือทุกคนออเดอร์ไว้หมดแล้ว
โอ้
ใช่ นี่คือ
มีเจ้าของมีเจ้าของ
มีเจ้าของหมดแล้วทำกัน
เดี๋ยววันนี้แบ่งงานกันยังไงเดี๋ยวก่อน
วันนี้แบ่งงานกันยังไงเราจะมีทำทำเป็นสองทีม
อืม
คือด้วยความที่พรุ่งนี้รถไปรษณีย์จะมารับเก้าโมงเช้า
อุ้ยเดี๋ยวก่อนกี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้นะคะตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้ว
ห้าทุ่ม
ใช่คือว่าเรายอมไม่หลับไม่นอนเพราะว่าออเดอร์ลูกค้าที่เราได้รับไว้เรียบร้อยต่างจังหวัด
อ่า
อ่า
อ่ามันต้องมีเวลาไปไม่งั้นมันจะไม่ทันสุกไป
มัน มันจะงอมเกิน
งอมเกินเห็นอย่างนี้ถ้าถอยหลังตอนนี้สี่ห้าทุ่ม
ใช่ ครับ
ไอ้อันแบบอันไหนที่เนี่ย
เมื่อสักไม่เกินสิบสองโมงที่แล้วสิบสองชั่วโมงที่แล้ว
ใช่ ยังตัดอยู่
ระเบิดแล้ว
ลูกพวกนี้ยังอยู่บนต้น
ยังอยู่บนต้น
ทีมงานยังตัดอยู่
ใช่
ตอนนี้ห้าทุ่ม
ใช่
สิบชั่วโมง
ใช่
จากนี้ไป
ใช่เราต้องแพ็คให้ได้มากที่สุด
มันมีสองสามอันที่
พรุ่งนี้มีออเดอร์ประมาณหนึ่งร้อยกล่องส่งต่างจังหวัดใช่
อุ้ยจริงเหรอ
วันนี้แม่ติดปอยไปไหนแม่มีปอย
มีปล่อยหวานน่ะเหรอ
มามา ของคนโพส
ลุงเขาจะทำงาน เดี๋ยวหาข้าวหาปลาให้คนต่างจังหวัดเขากินกันหน่อยนะ
อ๋อโอเค
มีมันถึงมาถึงมาขี่รถมาถึงทำเลย
เดี๋ยว อ่ะตัดมาตอนกี่โมง
เขาเริ่มทยอยเก็บมาตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าไม่ได้นอนมาเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
นี่นี่นี่
โอ้
ผมอัดกาแฟมาเลยเนี่ย
อ่ะนี่ก็เป็นแม่ฝ่ายฝ่ายเสบียง
ฝ่ายฝ่ายเสบียงก่อน
กัน
ตอนเนี้ยพ่อกำลังงงว่าแม่ทำอะไรเหรอ
แม่เป็นฝ่ายฝ่ายฝ่ายเสบียงไง
ไปเบียงไปเบียง
เออ
เออ
ก่อน
ฝ่ายเสบียงแล้วฝ่ายเดินคอนเทนต์
เออ ฝ่ายเดินคอนเทนต์
ฝ่ายเดินคอนเทนต์
เออ
ใช่เอาช่วยกันทำแล้ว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 แก้เวลามีหน่อย
ได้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 
ได้ได้
นี่นี่คือไอ้กล่องเนี้ย
ครับ
คือเช็ดมาแล้ว
เช็ดแล้ว
เช็ดมาแล้วแล้ว step ต่อไปคือ
คือใส่โฟม
อุ้ยต้องใส่เป็นลูกๆเลยเหรอ่
ใช
กล่องหนึ่งมีกี่ลูก
กล่องหนึ่งมันก็ตกประมาณสี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดประมาณเนี้ย
ประมาณ สิบกล่องคือสี่ร้อยห้าสิบลูก
ใช่
ห้าสิบกล่องมันเป็นพันลูกเลยนะ
นั่นแหละลุงเราต้องทำได้เว้ย
อ่าเพื่อคุณภาพอันนี้ก็มาตรฐานเขานะ
ใช่ ใช่เพื่อคุณภาพ
มาตรฐานเคยจันเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาแบ่ง station ชัดเจนนะคุณผู้ชม่
ใช
นู่นเนี่ยเขาตัดกิ่ง
ตัดกิ่งคัดลูกรอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่ง
อ่า
และนี่ก็คัดอีก
อันนี้น้องบีมก็คือเช็ดคัดลูกรอบที่สอง
อ่า อ่า
แล้วมาสู่ตำแหน่งนี้
อ่า
คัดรอบที่สาม
ตอนที่สามแล้วมันจะมีแบบไม่ไม่ผ่านระหว่างทางจะอยู่ในนี้
ใช่ไม่ผ่านระหว่างทาง
แล้วจะนำไปลอยแก้วหรือค่วานเม็ดอะไรใดๆอ๋อโอเค
ใช ใดๆใช่ นี่ไงลุงผิวมันเรียบก็จริงเห็นไหมแต่มันมีรอยเนี่ยอ่า
อ๋อเออเออใช่ใช่อย่างเงี้ยไม่ไม่ให้
อ่าอันนี้ไม่ผ่านละ
ไม่ยอมไม่ยอมนะเพื่อเราควบคุมนะ
ไม่ผ่านละเราเอาไปลง เราไปลงรอยแก้วละ
อืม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 
อ่าเราไปลงรอยแก้วละ
เดี๋ยวลุงช่วยเดี๋ยวลุงตั้งกล้องแล้วลุงจะช่วยแล้วนะ
ลุงเอากล่องสำรองมาก่อนหนึ่งกล่อง
ครับ
แล้วอย่าไปปนกัน
ฮะ
แล้วลุงก็เอาซองนี้
อันนี้มาลงนี่
อ่าเออมันจะได้ปิดกล่องได้พอดี
อ่าโอเค อ่าโอเค
อ้าว
ให้เดือยอ่ะไปด้านบนทั้งหมดเป็นแถวเป็นระเบียบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
รับทราบปฏิบัติครับท่านผู้ชม
รับทราบปฏิบัติ
โอ้โหวันนี้เต็มชุดเต็มยศมาก
ใช่อ่ะ
วันนั้นแม่ทำถึงกี่โมง
ตีสี่
ลุงกลับตอนตีหนึ่งอะลุงบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านว่าลุงไม่ไหวจริง
ใช่ ใช่ แม่ทำส่งต่างจังหวัด
ๆนั่นคือสามวันที่แล้ว
ใช่
และชุดนี้แหละที่วันนั้นเราเกริ่นกันว่าเดี๋ยวเราจะคว้าน
ใช่ ใช่คือหลังจากวันนั้นอะไปรษณีย์มารับเก้าโมงครึ่งใช่ไหมส่งต่างจังหวัดเสร็จปั๊บเราก็มาแพ็คในกรุงเทพทั้งหมด
อืม อ่า อ่า อ่าแล้วก็ส่งแล้วด้วยเพราะว่าเพราะว่านี่คือผ่านมาสามวันแล้ว
ส่ง ส่งแล้วเรียบร้อย ใช่พอเสร็จจาก step นั้นใช่ไหมลุงเราทิ้งมะยงชิดให้ลืมต้นซึ่งเราไม่สามารถจะคว้านวันนั้นได้นะหรืออีกวันนึงก็ไม่ได้
ครับ เพราะมันจะเปรี้ยวไป ต้องรอให้มันลืมต้นอ่า
ใช่ ต้องเป็นวันที่สาม
อ่าซึ่งนี่แหละ
วันใช่ซึ่งวันที่สามเนี่ยต้องแข่งกับเวลา
อ่า อีก
อีกเพื่อ
เพราะถ้าเลยไป
ก็ช้ำแล้ว
จะช้ำโอ้นี่คือแบบต้องเล่นกับจังหวะจริงๆนะ
อ่า ใช่เล่นกับจังหวัดเรามีเวลาทำมะยงชิดอะเต็มที่สี่วันวันนี้นะคะก็คือจะเป็นคว้านฝานและลอยแก้วนี่เขยจันท์เห็นไหม
ครับ อ๋อ โอเค
อย่างที่บอกว่าเราอะเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว
ครับ
เราทำกันเองนะลุง
เอ่อขอโชว์ skill หน่อยแม่เอาปลอกเปลือกก่อน
ใช่ ปอกเปลือกปอกเปลือกอะพูดตรงแม่ไม่เก่งเลย
หรือจะเอาคว้าน อ่าเอาโชว์คว้านดีกว่าโชว์คว้าน
อ่ะ คว้าน
นี่คือเปลือกที่ปอก
ใช่แล้วคว้านนะลุงต้องเลือกลูกแข็งๆไม่งั้นมันจะฉ่ำเกินไปนี่
อ่า เพราะว่าน้ำหนักมือเราไปบีบไปอะไรก็จะเดี๋ยวช้ำด้วยใช่ไหมอุ้ย
ใช่ ใช่ แล้วเวลาคว้านนะลุงต้องเริ่มจากก้นก่อนลูกค้าดูแม้กระทั่งว่ารูของมะยงชิดอะ
อืม อืม
ใหญ่หรือไม่ใหญ่คือถ้าใหญ่เนี่ยก็แปลว่าเม็ดเราใหญ่
แสดงว่าคว้าน อ๋อเม็ดใหญ่แปลว่าอะไรไม่อร่อย
เม็ดเราใหญ่ ก็แปลว่าเนื้อน้อยไง
อ๋อเหรอ
อ่า นี่เริ่มจากก้นใช่ไหมแล้วเราก็พลิกไปหัว
อืม อืม
นี่ลุงดูพลิกไปหัว
อืม
ฟึบมันต้องมีจังหวะแล้วก็ให้ติดเม็ดมากที่สุดเพื่อให้ลูกค้าได้เนื้อมากที่สุดอ่า
อืม ที่สุดอืม
แล้วก็ต้องทำให้มันสะอาด
เนี่ยจากเวลา real time เนี่ยลุงพยายามไม่ตัดต่อนะ
อืม
โอ้นี่จะเป็นนาทีแล้วนะ
อืมนี่แล้วลุงดู
ถ้าไม่ถ้ารวมกับการปอกเปลือกเนี่ยโอ้โหต่อลูกนี่มันหลายนาทีเหมือนกันนะ
ใช่ แล้วลุงดู นี่ออกมานี่
เฮ้ยนี่ไง
นี่เม็ดออกมาแล้วนี่เห็นไหมเม็ดเล็กเม็ดลีบ
อ่า
เห็นไหมไม่มีเนื้อติดเม็ด
อ่า
แล้วดูรู
อ่า
เนี่ยแหละที่เขาบอกว่ารู
ถ้ารูใหญ่เนื้อน้อย
รู รูใหญ่แปลว่าเนื้อเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่
อ่า
กินเนื้อไปเยอะ
ใช่เนี่ยแล้วเราก็เอามาลง step การคว้านเป็นกล่อง
อ๋อเหรอ
ใช่ อย่างนี้ แล้วก็เรียงให้สวยงาม
อืมกล่องหนึ่งแม่ขายมีกี่ลูกอะครับ
ใช่ แล้วแต่เลยค่ะถ้าถ้าลูกเล็ก
อืม
คุณก็ได้ไปถึงประมาณสิบหกลูก
อืม
แต่ถ้าลูกใหญ่คุณก็ได้สิบสามลูกสิบสี่ลูก
แต่ก็เนื้อเต็มเต็ม
เนื้อเต็ม
ก็จริงๆครับว่ากันอย่าเรียกจำนวนลูกเลยเรื่องน้ำหนักดีกว่า
ๆใช่
อ่า
ไม่ไม่อย่าเรียกว่าน้ำหนักเลย คือเอาให้เต็มกล่องอะ
อ่า เอาเต็มกล่องเอาไปเลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแม่
เออ ครับ
กล่องนี้กับกล่องนู้นเนี่ยมันต่างกันยังไงครับกล่องเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล่องเนี้ยครับ
ไหนคะ อันนี้คือลอยแก้ว
อ๋อเดี๋ยวจะเอาไปลอยแก้วไอ้กล่องยาวๆจะเป็นแบบกินอย่างนั้นอ๋อ่โอเค
ใช่ ใช อ่าลอยแก้วเนี่ยสามารถใช้ลูกงอมได้นิดนึง
อืม
พอเขาไปแช่ฟรีซเขาก็คือการถนอมอาหาร แล้วคือลอยแก้วคือการกินให้มันสดชื่น
อืม อืมอืม
นึกออกปะแต่อันเนี้ยระยะเวลามันอยู่ได้ประมาณสามวัน
อ่า
อ่า ประมาณนั้น
ก็ควรจะรับประทานเลย
ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าคลิปนี้ออกไปเนี่ย สั่งได้แต่ลอยแก้วนะ
ไม่
ถึงเวลานั้นอาจจะมีมีลอยแก้วขายแน่ๆ
อ่าลอยแก้วอ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะเราได้ถนอมอาหารสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นลอยแก้วไว้
ใช่ใช่ แม่
ครับ
ลุง มาตามแม่เป็นวันที่สาม
ใช่
เริ่มขี้คายแล้ว
เริ่มคลี่คลายละ
นะจิ๊บที่ไม่ได้นอนมาเจ็ดวันเนี่ยน่าจะได้กลับบ้านนอน
ใช่ แม่เองก็ <laughs> สภาพ
เออ
สภาพแบบทรุดโทรมมาก
อ้าวลอยแก้วอ่ะอยู่ไหนหมดอ่ะ
นี่ไงก็คือเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ออเดอร์นี้เสร็จใช่ไหม
เออ อ่า
ลอยแก้วอ่ะทีมงานลอยแก้วเขาก็ทำเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู
อ่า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 ไปดูไปดูไปดู
อ่ะไปดู เดี๋ยวเนี่ยถ้าคลิปนี้ออกไปลอยแก้วจะต้องขายดีมาก
ก็เลยกักไว้เหรอนี่กักไว้ให้
คอยดู
เอฟ ซี เหรอ
ใช่ก็คือต้องกักไว้ก่อนใช่อ่ะเดี๋ยวดูมีสต็อกเยอะ
อ่ะขอดูขอดู เออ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  นี่ exclusive มากๆในการแบบเดี๋ยวนะให้แม่ไปจัดการความ
เข้าห้องสต็อก
ความความ
มาได้เลย
ลกก่อน มาได้ไหมอะแม่
มาได้เลยมาเลยไม่เป็นไร
อ่าได้ได้ได้
มันล็อกแต่ว่าคือล็อกในที่นี้คือกล่องพร้อมส่งแค่นั้นเอง
อ่าก็ไม่มีอะไร
ลุงดูว่ามีกี่ตู้
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่
เห็นไหม นี่แหละ มีกี่ตู้เพราะว่าของเราเนี่ยจะต้องทำให้อุณหภูมิเย็นจัดตลอดเวลาแล้วก็ต้อง
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ให้แข็งแบบแข็งโบ๊ะอะ
แข็งโบ๊ะ
อ่ะลุง
อุ้ยอ๋อนี่คือลอยแก้วใส่กล่องอะไรเรียบร้อ่ย
ดู ใช ใส่กล่องเรียบร้อย
อ๋อที่แม่เล่าที่ว่าสุดท้ายว่าเออถ้ามันแบบถนอมอาหารและอยู่ได้นานเนี่ย่ก็จะจะเป็นอันนี้แหละ
ใช ใช่ แล้วเราก็จะมาทำให้มันเย็นอย่างนี้นะ เวลากินนะมันก็ชื่นใจมากเลย
แล้วเก็บได้นานไหมถามจริงแม่
เก็บได้นานมาก บางคนเขาเก็บเป็นปีเลย นี่ เราก็จะมีเป็น
เฮ้ยนับนับลูกนี่ก็ห้าหกลูกอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
อ่า ห้าหกลูกแล้วแต่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่ ถ้าลูกใหญ่เราก็ใส่ให้หกลูก
อืม เออ
ถ้าลูก เอ้ย ถ้าลูกใหญ่เราก็ใส่ห้าลูก ถ้าลูกเล็กเราก็ใส่ให้หกลูก
เออ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบชิ้นด้วยลุง บางอันก็จะเป็นแบบชิ้น เพราะว่าลูกค้าบางคนก็จะชอบแบบชิ้น
เพราะบางทีกินคำเข้าคำไปเลย
ใช่เข้าปากแล้วก็เป็นชิ้นๆไปเลย
เพราะบางทีเป็นลูกที่คว้ามันอาจจะเกินคำ
อ่า
อย่างนี้กระปุกเท่าไหร่ครับแม่ครับ
กระปุกละรู้สึกว่าจะมีโปรโมชั่นนะคะ กระปุกละร้อยยี่สิบ
อ่า
อ่า แต่ได้แบบแบงๆเต็มๆเลยนะ หนึ่งกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ปริมาณจุกๆไปเลยนะลุงจุกๆไปเลย
จุกจุกอ่า อ่าฮะ
แต่ถ้าซื้อสี่กระปุกเหลือ สี่ร้อยสี่สิบบาท เท่ากับว่าเหลือกระปุกละร้อยสิบใช่ไหม
โอเค อ่าใช่
อ่ะ แต่ถ้าเราซื้อหกกระปุก
หกกระปุก
เหลือหกร้อยสามสิบบาท
แนะนำหกไปเลยเพราะว่าเชื่อไหมกินกระปุกแรกแล้วจะรู้สึกแบบรู้งี้สั่งอีก
ใช่แนะนำหกไปเลย ถูก ใช่ ตอนนี้ลูกค้าเขยจันนะ
อืม
อย่างมะม่วงกะปิ มีลูกค้าแบบส่งข้อความมา เราตกใจมากลุงเพิ่งได้รับของพอเปิดกินร้องไห้หนักเลยค่ะ
ทำไม อ๋อนี่ไงได้
เสียใจค่ะ สั่งน้อยไปจริงๆ อร่อยแบบไม่เคยกินมะม่วงแบบนี้มาก่อน ชอบมากๆ ที่บ้านเพิ่งสั่งมาไว้ให้ ไว้คราวหน้าสั่งเพิ่มแน่นอนค่ะ แล้วสองบรรทัดแรกอ่ะเพิ่งได้รับพอร้องไห้หนักเลยค่ะ
อืม แล้วไลน์ไลน์นะตอนที่ยังไม่เปิดไลน์มันจะโชว์แค่สองบรรทัดแรก
ลุง ใช่
ใจคอไม่ดี
ใจล่าสุดวันนี้ลุง
เออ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 
ตลกอย่างหนึ่ง คือเมื่อคืนเนาะเป็นวันแรกที่ละครเรื่องสงครามสมรสของพ่อออกไป
อ่าฮะ
และในเรื่องพ่อเขาเล่นเป็นปรเมศเนาะที่เป็นสามีแอป
อ่า อ่า
อ่าสามีแอปทักษะออนแล้วก็คือเหมือนอยู่ดีๆก็หนีไปแต่งงานใหม่
อ่า
มาดูอันนี้ดูลูกค้าท่านนี้
อ่า
ตอนนี้โกรธปรเมศมากเลยไม่ทานของเขยจันทร์สักพักนะคะ ลุง เสียใจ
เขารักแหละเขาเอ็นดูเออเขาเอ็นดูเขาติดตามผลงานของพ่อไง
เอาเป็นว่า อันนี้ ใช่ แล้วแต่อันนี้ของชาคริต แย้มนาม อันนั้นในเรื่องก็คือปรเมศเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไม่สั่งเลยค่ะ
เออ
แม่ค้าทุ่มเทมากเลย มีเรื่องตลกอีกอันหนึ่ง
อะไรฮะ
วันนั้นไปส่งน้องโพเรียนอะไรสักอย่าง
เออ
แล้วก็จะแบบเวลาไปเรียนอะไรพวกนี้ก็จะเจอพวกผู้ปกครองของคนอื่นเขาก็คุยกันเรื่องลูกแล้วเขาก็บอก
อืม
เอ๊ะหน้าคุ้นๆมากเลยค่ะ ได้เป็นแม่ค้าขายออนไลน์อะไรสักอย่างปะคะ เราก็บอกว่าใช่ค่ะใช่เป็นแม่ค้าออนไลน์ไหมบอกอ๋อใช่ค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะเราก็ต้องรับไงเพราะเราเป็นจริงๆ
รับแล้วใช่ใช่
แต่คือมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปบอกอ๋อฉันเมียชาคริตไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อยู่แล้ว
อ๋อ ดีกว่าด้วยนะอ่ะปิดคลิปเหอะอันนี้ตามมาสามวันแล้ว
อ่ะ ใกล้แล้วนะสำหรับล้าน sub นะขอให้แบบว่ากดติดตามนะคะกด subscribe กดกระดิ่งนะคะให้ครบล้าน sub เร็วๆนะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปร่วมทำบุญกันกับ เอฟ ซี ของบักโพนะคะกับพวกเราครอบครัวของพวกเราบักโพนะคะอย่าลืมนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งให้ด้วยค่ะ